ผิดหวังจากมนุษย์ อย่าเพิ่งสิ้นสุดที่จะรักพระเจ้า อย่าเอาความผิดหวังของคุณในอดีต มาตัดสินตัวของคุณในปัจจุบันนี้และในอนาคต อย่าเอาแค่ใครบางคนที่ทำให้คุณผิดหวังในอดีต มาตัดสินทุกคนที่อยู่กับคุณในปัจจุบันนี้ และกับคนที่คุณกำลังเดินทางไปเจอในอนาคต ถ้าคุณทำแบบนั้นเมื่อไหร่ ชีวิตของคุณจะเสียสมดุลทันที และคุณจะไม่มีอนาคตที่สดใส รุ่งเรือง หรือในแบบที่คุณต้องการ ห้ามมีรากขมขื่นกับความผิดหวังในอดีตที่ผ่านมา ทุกประสบการณ์ของคุณนั้น แม้ประสบการณ์นั้นจะเจ็บปวดเลวร้ายสักแค่ไหนก็ตาม แต่มันจะก่อให้เกิดผลดีในชีวิตของคุณ เพราะว่าประสบการณ์ของคุณ คุณไม่สามารถไปหาซื้อได้ที่ตลาดสด ฉะนั้นในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้ เราจึงประสบพบเจอทั้งความสมหวังและความผิดหวังคละเคล้ากันไป นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าสำหรับพวกเราที่เชื่อในพระองค์ นี่คือตัวการันตีว่าเราไม่ได้ถูกสร้างให้มาอยู่ในโลกใบนี้อย่างคงทนถาวรตลอดไป ความผิดหวังทำให้เราได้รู้ว่าเราถูกสร้างมาให้อยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าของเรา ฉะนั้นในวันนี้ผมจึงอยากจะมาหนุนใจคุณแบ่งปันเรื่องนี้และเป็นกำลังใจให้กับคุณ คุณมีอนาคตที่ดี ถ้าคุณอยากจะเดินทางไปข้างหน้า คุณต้องพร้อมที่จะเสี่ยง เสี่ยงว่าคุณจะสมหวังหรือผิดหวัง และคุณมีสิทธิ์เจอพอๆกับมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ ทั้งความสมหวังและความผิดหวัง แต่แน่นอนล่ะครับ เมื่อเรามาเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ความสมหวังที่เราปรารถนาในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้ อะไรก็ตามที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าจะทรงมอบมาให้กับเรา พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งเรา ผมรู้ว่าคุณเจ็บปวดกับความผิดหวังของคุณ แต่ผมจะหนุนใจคุณและบอกคุณในวินาทีนี้ว่าสำหรับพระเจ้าของเราแล้ว ทุกสิ่งล้วนก่อให้เกิดผลดีสำหรับคนที่รักพระองค์ ประสบการณ์ของผมเลวร้าย เจ็บปวด ทรมาน แต่ผมไม่ได้สิ้นหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าจึงทรงเปลี่ยนอดีตที่เลวร้ายของผมนั้น กลับกลายให้เป็นผลดีสำหรับชีวิตของผมในวันนี้ทุกอย่าง ตอนนี้แหละครับ เราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ พระคุณและความรักของพระเจ้าในชีวิตของเรา อย่างเต็มล้นจนไหลล้นออกไปสู่ผู้อื่น อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งหมดหวังและสิ้นหวัง อย่าเอามือของคุณไปกำแต่อดีตเอาไว้ ถ้าคุณทำแบบนั้นเมื่อไหร่ คุณจะไม่มีมือไปไขว่คว้าอนาคตที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้กับคุณ ด้วยเหตุผลนี้พระเจ้าจึงทรงบอกกับเราว่า ลืมสิ่งที่ผ่านมา และโน้มตัวไปข้างหน้า ไปไขว่คว้ามงกุฎแห่งชีวิตของเรา ไปเอารางวัลที่พระองค์ทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้กับเรา อย่ารักโลกหรือสิ่งใดๆในโลก ก็เหตุผลนี้แหละครับ เพราะแน่นอน ธรรมชาติของเราถูกสร้างมาให้ลันลากับพระเจ้าบนสวรรค์ เหมือนธรรมชาติของปลาผมขอยกตัวอย่างให้คุณได้ฟัง พระเจ้าสร้างปลาให้อยู่ในน้ำ ถ้าเราจับปลามาอยู่บนดิน มันจะดิ้นทุรนทุรายจนตาย มันจะไม่มีความสุข มันจะไม่มีชีวิต นี่คือเหตุผลที่พวกเราจะต้องประสบพบเจอกับความทุกข์ยาก ความหิวโหย การถูกใส่ร้ายป้ายสี ความอยุติธรรม หลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราเจอนี้ นี่คือตัวขัดเกลาเรา ให้เราเตรียมชีวิตของเราให้พรั่บพร้อมที่สุด เพื่อรอวันที่เราจะไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์ คุณเห็นไหมครับ เพราะทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา พระเจ้าจะทรงทำให้เกิดผลดีในชีวิตของเรา และเพื่อตัวของเราเอง ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะผิดหวังมาแล้วกี่ครั้ง กี่หน เจ็บปวด รวดร้าว ไม่ต้องมีรากขมขื่นในชีวิตของคุณ ไม่ต้องไปโกรธเกลียดชิงชังอิจฉาริษยา คนเหล่านั้น ให้อภัยพวกเขา และจงให้อภัยตัวเอง เหมือนที่พระเจ้าให้อภัยตัวคุณ พระเจ้าไม่เคยต่อว่าคุณ ถ้าคุณกลับใจมาเชื่อพระองค์เดินอยู่ในทางของพระองค์ พระเจ้าจะทรงโอบกอดคุณ พระเจ้าจะบอกกับคุณ มาเถิดลูกรัก เราจะสวมมงกุฎให้กับเจ้า เราจะเอาเสื้อตัวใหม่ให้กับเจ้าได้ใส่ เราจะสวมรองเท้าคู่ใหม่ให้กับเจ้า เราจะสวมแหวนให้กับเจ้า เจ้าคือบุตรที่รักของเรา นี่คือพระสัญญาที่อุ่นใจที่สุด เมื่อเราประสบพบเจอความผิดหวังความล้มเหลว การถูกใส่ร้ายป้ายสี การต่อว่า การถูกดูถูกดูแคลน และเรามาหาพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ต่อว่าเรา พระเจ้าจะไม่เซ้าซี้ ขุดคุ้ย ถ่มถุย หรือเหยียบย่ำตัวเรา เพราะพระองค์ทรงรักเราเกินกว่าที่จะทำแบบนั้น และแน่นอนล่ะครับ คุณต้องยอมรับความจริง ทุกเรื่องราวของคุณ ทุกประสบการณ์ของคุณ ไม่ว่าจะน่าอภิรมย์หรือเปล่า เพราะทุกความจริงเหล่านั้นจะปลดปล่อยให้คุณเป็นไท และแน่นอนล่ะครับฤทธานุภาพแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าจะปลดปล่อยให้คุณเป็นไท จากอดีตที่เลวร้ายของคุณ และจากสิ่งที่คุณผิดหวังมา ผมรักคุณ ผมจึงอยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณ เพราะยุคปัจจุบันนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ความรักของผู้คนเย็นชาลงมากๆ ผู้คนเฉยชามากๆ แต่ความใจร้อนและความเห็นแก่ตัวกลับพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และพวกเราก็มีประสบพบเจอกับความผิดหวังเยอะแยะมากมาย แน่นอน สิ่งที่ทำให้เราผิดหวังมากที่สุดในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้ คือมนุษย์ด้วยกันเอง แต่เช่นเดียวกันล่ะครับ ในขณะที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้ เราจะสมหวังผ่านผู้คนของพระองค์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับคุณ ทิ้งความผิดหวังของคุณไป จงเติบโต เดินทางไปข้างหน้า ด้วยเหตุผลนี้พระเจ้าจึงสร้างลูกตาของเราสองลูกสองข้างนี้เอาไว้ข้างหน้า เพื่อเราจะได้มองไปยังอนาคต และคุณทำได้แน่นอน ฉะนั้นผิดหวังจากมนุษย์คนใดคนหนึ่ง อย่าเอามาเหมารวมทั้งหมด และอย่าเหมารวมไปถึงพระเจ้า ผิดหวังจากมนุษย์ อย่าสิ้นสุดที่จะรักเชื่อฟังและไว้วางใจตั้งความหวังไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน